คุณทักษิณก็ใช้คำว่า ยังจับตอนนี้ไม่จำเป็น ตอนนี้ไม่จำเป็นแดงกับส้มเนี่ย เมื่อกี้ช่วงที่แล้วเนี่ยคุณเท้งก็บอกว่า สมัยเนี้ย ไม่จับ
ครับ
แล้วย้ำด้วยว่าสมัยนี้
ครับ
ผมฟังแบบนี้ผมก็จะตีความแล้วว่าสมัยหน้า
ครับ
ก็ไม่แน่หรือเปล่าฮะ
ครับ ผมให้หลักการคุณอ๊อฟอย่างนี้ <laughs> ผมให้หลักการคุณอ๊อฟอย่างนี้
ครับ
ย้อนกลับไปที่ประเด็นที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะ
อืม
ว่าถ้าเราคิดแต่ว่าเราจะรวมขั้วผสมสีกันอย่างไรเนี่ยเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกสีได้ประโยชน์ที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
การเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นยังไง
อืม
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งของการจัดตั้งรัฐบาลสมัยหน้าของพรรคประชาชนก็คือ
ครับ
เราต้องมั่นใจได้ว่าเราสามารถกลุ่มสภาพ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลได้
อืม
ผมใช้คำว่ากลุ่มสภาพพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ความหมายก็คือถ้าเราเลือกที่จะรวมขั้วรวมสีกับพรรคการเมืองไหนเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วสัญญากันไว้แล้วว่ามีรัฐบาลแบบนี้ทำ เอ็ม โอ ยู ออกมาชัดเจนแล้วแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว
ครับ
วันหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเกิดไม่ทำตามคำสัญญาขึ้นมาเนี่ยเราพร้อมที่จะสลับคนอื่นเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ อันนี้คือสมการทางการเมืองที่บอกว่าเราสามารถกุมสภาพ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลได้
ครับ
ผมคิดว่านี้เป็นปัจจัยสำคัญซึ่งวันนี้เนี่ยผมและพรรคประชาชนเองก็ตอบล่วงหน้าไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าประชาชนจะตัดสินพวกเราออกมาแบบไหนแต่ละพรรคจะได้จำนวนสสในสภาเท่าไหร่
ครับ อืมอืม
นะผมคิดว่านี้เป็นปัจจัยสำคัญ